ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันบ้างไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็มากับรถด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม จากต้นทางกรุงเทพไปทางเชียงใหม่ขณะนี้ขบวนรถก็ออกจากสถานีลำปางแล้วฉันก็จะให้แกดูความงามเมื่อออกจากสถานีลำปางด้านขวามือก็จะเป็นตลาดนะชื่อตลาดอะไรนะเก๋าเจ้าเก๋าเจ้าอะไรทำนองเทือกนี้แหละนะครับผมนะให้แกดูบรรยากาศยามเช้านะเมื่อออกจากสถานีลำปางนะครับว่าสวยสดงดงามแค่ไหนอากาศดีมากเลยนะครับผมนะเมื่อเคลื่อนออกมาแล้วเดี๋ยวจะต้องผ่านสะพานดำเนี่ยคือจุดขายแม็กของเขาเลยนะตรงสะพานดำเนี่ยเขาจะมีอะไรมากมายต่างๆนะครับนะ ที่ผู้ว่าคนเก่าเขาได้สร้างไว้นะครับผมเนี่ยก็ค่อยๆเคลื่อนมาเห็นไหมเห็นแสงแดดสีทองไหมโอ้โหดูตลาดนี่คนเต็มเลยแกหน้ามาซื้อข้าวซื้อกล่องนะครับผมนะเมื่อเคลื่อนมาเรื่อยๆนี่ก็คือข้างหน้าคือสะพานดำคือคือจุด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 นะครับผมแหมดินพลันอีกแล้วนะครับจุดขายแม็กเป็นไงสวยไหมสวยไหมอือสวยจริงๆ สวยที่สุดนะครับเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรจะสวยขนาดนี้นี่ครับคือจุดขายแม็กนะครับผมนะที่จะให้แกดูว่าออกลำปางมาแกอย่าเพิ่งหลับเพิ่งนอนนะตื่นมาดูสะพานดำก่อนนะครับผมเพื่อพ้นมาแล้วแกจะเห็นแสงสีทองผ่องอำไพ